สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับคุณธีระครับ
สวัสดีครับคุณกฤษนะ
ปิดท้ายเรื่องของผมเช้านี้คุณธีระครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เห็นวัยรุ่นทั่วโลกหลายประเทศโดยเฉพาะแถบตะวันตกเนี่ยเขาฮิตท่าท่าหนึ่งคือท่า planking จำได้ไหมฮะ
อ่าจำได้จำได้
ที่นอนทำที่ทางต่างๆนี่นะครับ
เออ
ล่าสุดเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับไปดูฮะเรื่องของวัยรุ่นในโลกออนไลน์มันก็มีจะเรียกว่าพฤติกรรมแผลงๆก็ว่าได้ครับคุณธีระครับนี่ฮะ
ทำไมฮะ
เด็กวัยรุ่นชาวตะวันตกฝรั่งเนี่ยอเมริกันเนี่ยนะครับเขาก็มีพฤติกรรมที่เป็นกระแสขึ้นมา กิจกรรมหนึ่งเรียกว่า Condom Challenge หรือ Condom Snorting นะฮะคือการใช้ถุงยางอนามัยซึ่งข่าวไม่ได้แจ้งว่าใช้แล้วหรือยังนะครับ สูดเข้าไปทางรูจมูกนี่นะครับสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆครับแล้วก็ทะลุออกทางปากครับนี่ฮะ
เฮ้ย
ดูฮะ นี่ทำกันแบบเป็นเรื่องสนุกสนานมากเลยครับ
เฮ้ย
เรื่องนี้เนี่ยเป็นข่าวนะครับเป็นข่าวช่วงหลังสงกรานต์นี่นะครับอย่างเช่นเว็บไซต์ Huffington Post นะครับก็รายงานข่าวนี้บอกว่า ล่าสุดเนี่ยบรรดาวัยโจผู้ใช้ YouTube ฝั่งประเทศตะวันตกฝรั่งทั้งหลายเนี่ย เริ่มพากันถ่ายคลิปเทรนด์ใหม่ที่เรียกว่า Condom Challenge นะครับหรือการสูดถุงยางอนามัยเข้าไปเพื่อให้มันผ่านคอหอยมาโผล่ทางปาก แล้วใช้มือดึงมันออกมาเป็นที่สนุกสนานเฮฮามากครับดูจากภาพเนี่ยไม่ใช่เฉพาะวัยรุ่นนะครับลามไปถึงคุณป้าแล้วครับ
เฮ้ย
<laughs> ดูฮะเนี่ยฮะ เห็นไหม
สูดเข้าไป
สูดเข้าไปฮะ
แล้วดึงออกมา
เดี๋ยว snorting snorting เนี่ย
เออ
คือสูดลมหายใจเข้าไปแรงๆครับ
เออ
แล้วดูฮะเอาถุงยางอนามัยยัดเข้าไปในรูจมูกฮะ
เออ
สูดปึ๊ดเข้าไปฮะแล้วเอามืออีกอ่ามือไปรอทางปากฮะโผล่มาทางใต้เพดานฮะดึงออกมาครับ
เออ
ผมก็ไม่รู้ว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันสนุกตรงไหนครับคุณธีระครับ ดูดิฮะเนี่ย
เออ
เห็นไหมฮะ เนี่ยเห็นไหมโผล่มาเห็นไหมฮะเนี่ยแหมดูดูน้าเรายิ้มใหญ่เลยสนุกใหญ่เลยฮะนี่เข้าใจคงเล่นตามหลานมั้งครับ เล่นตามหลานที่บ้าน
เฮ้ย
ดูดิฮะเนี่ยฮะ
เออผม ผมว่าเราอย่าไปทำตามนะ
มันถ้าเกิดเป็นคนสมัยก่อนต้องบอกว่าแหมมันเล่นอะไรกันแผลงๆเล่นอะไรกันแบบพี่เลนพี่เรนนะฮะ
มันยังไง นี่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 ดูคนนี้
ดูฮะอันเนี้ยนะเนี่ยฮะ
ชัดเจน
เนี่ย
เขาสูดเข้าไป
ตอนนี้กำลังฮิตมากอย่างหนึ่งของวัยรุ่นแถบตะวันตกนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ Condom Challenge นะครับ สูดถุงถุงยางอนามัยเข้าไปทางรูจมูกแล้วโผล่ทางปาก <laughs> มันได้อะไรคุณธีระฮะ
แล้วเออแล้วไอสารที่มัน
ก็นี่แหละครับถ้าไปถามคุณหมอหรือคนที่ดูแลด้านสุขภาพเนี่ยก็ดูแล้วก็อดเป็นห่วงเป็นใยไม่ได้กับวัยรุ่นที่เขาทำกันเป็นจนแพร่หลายใน
เคลือบอยู่
YouTube เนี่ยนะครับ ว่ามันจะติดเชื้ออะไรได้หรือไม่
เออ
แล้วถุงยางที่ยัดเข้าไปเนี่ยมันสะอาดเพียงพอหรือเปล่า
เออ
มีสารอะไรหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับดูฮะ นี่ดูฮะแล้วก็มีหลากหลายนี่ก็วัยรุ่นผู้หญิงอีกคนนึงนะครับ เนี่ยฮะในเว็บไซต์ก็ไม่ได้แจ้ง YouTube ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นชาติอะไรนะครับ แต่ดูจากหน้าตาเนี่ยคงแบบฝรั่งแน่นอนนะตะวันตกนี่นะ
เออเฮ้ย
ดีฮะเยอะมากนะฮะ
ขี้เลนมาก <chuckles> เออ
เออ ไปดูว่าตอนนี้ในเว็บไซต์ YouTube เนี่ยต้องขอขอบพระคุณ
เราอย่า
YouTube นะครับเป็นสื่อกลางเผยแพร่พฤติกรรมมากมายหลากหลายรวมถึงพฤติกรรมแปลกๆล่าสุดแผลงๆของพวกวัยรุ่นฝรั่งตะวันตกเขาเนี่ยนะครับ นี่ฮะ
เราอย่าไปทำตามดีกว่ามั้งเนอะ
ใช่ฮะ หวังว่าคงจะไม่ลามมาถึงเอเชียและประเทศไทยนะครับ
<chuckles>
<laughs> นี่นะฮะ อ่า
เอามาดูให้ดูให้ดูเฉยๆแต่อย่าทำตามนะฮะ
ใช่ครับ ก็ดูฮะก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็อยู่เป็นชั่วชั่วครั้งชั่วคราว
อืมอืม
นะวัยรุ่นคงไม่นึกนึกไม่ออกมันจะทำอะไรดีอ่ะ ก็เลยเอาเนี่ย อะไรแผลงๆพี่เลนพี่เลนมาเล่นกันเนี่ยนะครับ
คุณกฤษณะเคยเล่นยัง
โอ้ยโอ้โหไม่กล้าหรอก โอ้โหเข้าไปข้างในนี่ผมก็เพิ่งมันทะลุออกมาเนี่ยทะลุออกมาจะปากเลยนะฮะ
<chuckles> เออ
แล้วดูเนี่ยมันไม่น่าจะลึกเท่าไหร่นะฮะ
ใช่ใช่
สมัยก่อนเนี่ยเมื่อหลายปีก็จะมีพวกเจาะไงเจาะต่างๆเจาะริมฝีปากเจาะจมูกเจาะเปลือกตาเจาะ
เจาะลิ้นเจาะหางคิ้ว
อะเจาะสะดืออะไรเงี้ย
เออ
นะฮะอันนั้นก็หายไปแล้วตอนนี้ก็มีอันนี้มาล่าสุดเนี่ยนะครับ
โอ้โห
อ่ะไปดูกิจกรรมวัยรุ่นไทยกันดีกว่าอันนี้สร้างสรรค์กว่าเยอะ
<chuckles> อ่า ครับ
น้องๆที่มาเป็นทูตอารยสถาปัตย์เมื่อวานนี้ก็ลงพื้นที่ทำกิจกรรมประจำสัปดาห์กันอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม
เมื่อวานนี้ตัวแทนทูตอารยสถาปัตย์ก็คือน้องเจมมี่ บ้านอยู่แถวฝั่งธนตลิ่งชันครับ ก็มาเป็น
อืม
Universal Design Ambassador ทูตอารยสถาปัตย์ก็ไปลงพื้นที่สำรวจการปรับปรุงพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกนะฮะ
อืม
โครงสร้างพื้นฐานต่างๆทั้งการเดินทางขนส่งคมนาคมรถไฟฟ้าบนดินใต้ดินนี่ไปที่ริมถนนสุขุมวิทสะดือกรุงเทพเลยนะครับ
อืม ใช่กรุงเทพเหรอ
แถวแถวซอยสิบเก้า ซอยยี่สิบเอ็ด ซึ่งตรงนี้เนี่ยดูฮะผมก็ไปลงพื้นที่ฟุตบาทตรงสถานีอโศกนะครับ
ครับ
ฟุตบาทตรงนี้เนี่ยต้องฝากฝ่ายโยธากทมฮะไฉนถึงลืมทำทางลาด
อ๋อ
อันนี้ถือว่าผิดกฎหมายเลยนะครับ
ครับ
อันนี้ถือว่าผิดเลยนะครับ นี่แหละครับก็ฝากทางฝ่ายโยธากทมด้วยนะครับไปรีบทำโดยด่วนเลยนะครับ
อืม
แล้วแถวนี้เนี่ยต่างชาติมากันเยอะมากเราก็จะอายเขาด้วยนะครับว่าทำไมบ้านเราถึงล้าหลังยังไม่ทำอะไรพวกนี้นะครับ
อืม ครับ
ที่จริงเนี่ยเขามีกฎหมายแล้วผู้ว่าก็สั่งไปบ่อยแล้วนะครับอันนี้ปัญหาอยู่ที่ภาคปฏิบัติไงคุณธีระฮะ
อืมนี่ไง
ที่ผมเคยพูดนะฮะเนี่ยยังมีปัญหา คือคนคนที่ทำก็ไม่เข้าใจ
อืม
ดังนั้นเนี่ยผมว่าอาจต้องมีการอบรมบ้างนะครับนี่เราไม่ได้นะฮะ
อืม
อบรมข้าราชการหรือฝ่ายปฏิบัติหน้าที่ให้รู้และเข้าใจเรื่องพวกนี้ให้มากขึ้นไงฮะ
อืม
เขาอาจจะคิดว่าขั้นนิดเดียวสองนิ้วสามนิ้วหรือนิ้วนึงเนี่ย
ขึ้นได้
ไม่เป็นอะไรหรือคนช่วยเข็นช่วยดันก็ได้อันนี้ไม่ถูกนะครับ
ลงได้ เออต้องเป็นทางลาด
ถูกฮะนี่ขนาดพี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยยังยังงงเลยฮะเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย
รับขึ้นไปใช้บริการ บี ที เอส
นี่ฮะอย่าปล่อยไว้อย่างนี้นะครับไม่ดีครับคือบ้านเราเนี่ยเมื่อวานนี่ไปลงพื้นที่นะเมื่อวานไปสองจุดนะครับ
เออ ครับ
ที่จริงนอกจากที่นี่นะครับที่สุขุมวิทสะดือกรุงเทพนะครับก็ไปที่ศูนย์การค้าที่ผมเคยเกริ่นเอาไว้ตอนที่พาเพื่อนชาวฮอกไกโดมาเมืองไทยแล้วก็ไปทานข้าวที่นี่กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพาไปนะครับ ก็คือที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดเนี่ยฮะ
อืม อืม
ยี่สิบเอ็ดก็ชื่อซอยสุขุมวิทนี่แหละครับยี่สิบเอ็ดนะครับ
ครับ
กับอีกที่หนึ่งก็ที่จามจุรีสแควร์แล้วก็อันนี้เป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ
ครับ
ที่สุขุมวิทเนี่ยบนดินอันนี้ใต้ดินนะครับ
อันนี้เหรออันนี้เหรอ
เราก็ไปพบปัญหากับตัวเองเลยนะครับคุณยานผมไปแบบ
อันนี้อันนี้ที่ไหนเนี่ย
อันนี้อันนี้อันนี้ที่เทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดเลยฮะก็ไปอย่างที่เห็นภาพรวมกันนะสองที่นะครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า
อันไหนๆมาที่เทอร์มินอลนะครับวันนี้เวลาคงไม่ทันนะฮะคนจะไปต่อพรุ่งนี้
วันจันทร์แล้ว
ไอ้วันจันทร์แล้วนะ
เออ
ก็ก็ไว้วันจันทร์แล้วกันนะครับแต่ขอประชาสัมพันธ์รายการกฤษณะล้วงลูกอาทิตย์นี้หน่อยครับ
ครับ ครับ
ห้าทุ่มโดยประมาณสถานีข่าวเพื่อสิทธิความเสมอภาคเนชั่นแนลของเรา
วันนี้เป็นเรื่องอะไรนี
นี่ค่รับตัวจริงเสียงจริงรอมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วครับ
นี่คุณนิคม
คุณนิคมไวยรัชพานิช
นามสกุลต้องอ่านอย่างนี้นะไวรัสไวรัชพานิช
ประธาน วุฒิสภา ไวยรัชพานิชครับนี่แหละครับก็จะมาเปิดชีวิตส่วนตัวส่วนตัวที่บ้านเลยครับที่แถวลาดพร้าวนี่นะครับว่าอยู่บ้านทำอะไรทำไมชอบกวาดพื้นกวาดใบไม้
อืม อืม
ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็พาไปรู้จักกับผบตบตัวจริง คือภรรยาประธานสวที่บ้านนี่แหละครับ
<laughs>
น่าสนใจมาก
เออ
เกร็ดชีวิตเรื่องราวกว่าจะมาถึงวันนี้ของประธานวุฒิสภานิคมไวยรัชพานิชอาทิตย์นี้เนชั่นนำเสนอในรายการกฤษณะล้วงลูกครับ
อืม ครับก็ติดตามดูนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ